โอ้ยยอย ลองนึกภาพดูซิ ดารานักร้องชื่อดังอย่างนานา ไรบีนาตื่นขึ้นมาอัดคลิปตอนดึกๆ ในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 แล้วสารภาพตรงๆว่าเธอแหละคือ ดารา นอที่ถูกโยงในข่าวสแกนดัลร้อนแรง พร้อมขอโทษทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบและยอมให้เรื่องทั้งหมด เดินตามกระบวนการกฎหมายไปตามที่ควรจะเป็นแต่รอเดี๋ยวก่อน ธุรกิจที่เธอทำอยู่กลับสร้างรายได้ที่ทำให้ชาวเน็ตตาค้างกันไปเลยนั่นคือร้านตัดผมแฟรนไชส์ชื่อดัง Never Say Cutz ที่ตัวเลขรายได้ปีละไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าใครยังไม่รู้จักร้านนี้ลองคิดถึงร้านตัดผมสไตล์โมเดิร์น ที่เน้นบริการแบบครบครันกับการตกแต่งร้านที่ดูทันสมัย และน่าดึงดูด ทำให้ลูกค้าหลายคนเลือกไปใช้บริการกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มาดูรายละเอียดกันชัดๆนะครับจากข้อมูลลงงบการเงินของร้าน Never Say Cutz ในช่วง 3 ปีล่าสุด ซึ่งผมจะอธิบายแบบง่ายๆให้ผู้เริ่มต้นธุรกิจ หรือคนที่สนใจเรื่องนี้เข้าใจได้ไม่ยาก โดยปกติแล้วรายได้ Revenue คือเงินที่ร้านได้จากการขายบริการหรือสินค้าในขณะที่กำไร Profit คือส่วนที่เหลือหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆออกไปแล้ว จะเห็นว่าที่นี่มีตัวเลขที่สูงมาก ซึ่งอาจสะท้อนว่าธุรกิจนี้ได้รับความนิยมมากขนาดไหนแต่นี่แหละจุดที่หลายคนสงสัย และถกเถียงกันเพราะแม้รายได้จะทะลุหลักร้อยล้านแต่กลับมีข่าวว่าต้อง แบกรับหนี้สินจำนวนมากทำให้หลายคนคิดว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้ทำกำไรจริงหรือเปล่า หรืออาจมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำนี่คือมุมที่หลายคนมองข้ามไปแต่มันสำคัญมากในการวิเคราะห์ความสำเร็จของธุรกิจแฟรนไชส์แบบนี้ เอาละมาดูตัวเลขกันเลยดีกว่าตามงบการเงินที่เผยแพร่ ปี 2565 รายได้รวมอยู่ที่ 84.22 ล้านบาท พร้อมกำไรสุทธิ 6.60 ล้านบาท ปี 2566 รายได้เพิ่มขึ้นเป็น 104.32 ล้านบาท แต่กำไรลดลงเหลือ 5.72 ล้านบาท ปี 2567 รายได้ทะยานขึ้นอีกเป็น 120 ล้านบาท แต่กำไรเหลือเพียง 3.91 ล้านบาท รวมกันใน 3 ปีร้านนี้สร้างรายได้กว่า 308 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งถ้าคิดแบบง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าทุกปีร้านนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากมาย จนเงินหมุนเวียนได้ระดับนี้แต่กำไรที่ลดลงอาจบอกได้ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างค่าเช่าที่ เงินเดือนพนักงาน หรือแม้แต่การขยายสาขาก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยทำให้ต้องใช้ความฉลาด ในการจัดการเงินเพื่อรักษาธุรกิจ ให้ยืนยง และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้ที่อยากทำธุรกิจแฟรนไชส์เพราะมันแสดงให้เห็นว่าความนิยมไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไป แต่มาถึงตรงนี้แล้วผมต้องบอกว่ามันยังมีมุมที่ถกเถียงกันอีกเยอะ คุณคิดว่าทำไมธุรกิจที่รายได้สูงขนาดนี้ถึงยังมีข่าวหนี้สินตามมา หรือนี่เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ฉลาดเพื่อดึงดูดความสนใจหรือจริงๆแล้วมีปัญหาภายในที่ซ่อนอยู่ บางคนอาจเห็นว่านี่เป็นการใช้ชื่อเสียงดาราเพื่อโปรโมทร้านแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันไม่โปร่งใสพอและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามแต่ถ้าคุณดูดีๆก็จะพบว่าในโลกธุรกิจปัจจุบันการผสมผสานระหว่างความบันเทิงและการค้าแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก เช่นดาราหลายคนที่เปิดร้านอาหารหรือสินค้าแบรนด์ต่าง เวิงและมันมักก่อให้เกิดทั้งคำชมและคำติ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ทำให้เราต้องคิดหนักๆว่าข่าว scandal แบบนี้ส่งผลต่อธุรกิจแฟรนไชส์อย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการขอโทษและปล่อยให้กฎหมายตัดสินน่าจะเพียงพอหรือคิดว่าสังคมควรมีมาตรการเข้มงวดกว่านี้เพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวลือส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ชอบหรือไม่ชอบมุมมองนี้บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ เรามา discuss กัน